สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการกันนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะเริ่มนะครับผมขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นช่วงโควิดนะครับแนวทางทางช่อง YouTube เนี่ยก็เลยต้องหยุดไปนะครับเพราะว่าบอลลีกใหญ่ๆนั้นงดกันไปสมดเลยนะครับเลื่อนทั้งหมดเลื่อนแบบไม่มีกำหนดด้วยผมก็เลยไม่สามารถหาคู่ใหญ่มาทำได้นะครับมันก็มีแต่ลีกเล็กๆที่เตะนะครับก็ ก็ไม่รู้ข้อมูลมันน้อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไม่ทำดีกว่านะครับก็ไปให้ทีเด็ดอย่างเดียวที่เพจนะครับเซียนบอลตัวจริงเซียนบอลตัวจริงกับสถานีลูกหนังเป็นเจ้าเดียวกันนะครับถามถามว่าบางคนมีคนถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนได้เป็นนะครับนี่คือเหตุผลนะครับส่วน YouTube นะครับก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีเสียงเรียกร้องของบรรดาแฟนๆนะครับที่ติดตามอยู่ทั้งเซียนบอลตัวจริงและทั้งสถานีลูกหนังทางช่อง YouTube เนี่ยขอให้กลับมาทำหน่อยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีแนวทางทุกวันนะครับแต่ว่ามีเป็นบางวันให้ก็ยังดีนะครับเพราะว่าอยากได้นะครับในเมื่อขอมานะครับผมก็จะจัดให้นะครับแต่ก็พยายามจะทำให้ทุกวันนะครับ แต่ไม่รับปากนะครับไม่ทราบยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะทำได้ทุกวันมันก็อยู่ที่ว่าวันนั้นมีบอลอะไรให้ทำนะครับวันนี้นะครับก็เริ่มครับเปิดหัวกันนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆนะครับเป็นบอลเบลารุสนะครับช่วงนี้ก็มีแค่เบลารุสกับนิคารากัวนะครับเท่าที่ผมดูมานะครับวันนี้นะครับคู่ที่น่าสนใจนะครับเป็นฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับโกโรเดยานะครับเปิดบ้านรับการเยือนของบาเต้บริซอฟนะครับชื่อบาเต้นี่ก็คุ้นๆหูกันอยู่นะครับก็มาเล่นที่ยูโรป้าอยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันผิดนะครับเว็บมันทำมามั่วนะครับก็ผ่านไปนะครับช่างหัวมันไม่ต้องไปสนใจนะครับลำดับในตารางคะแนนนะครับพรีเมียร์ลีกเบลารุสตอนนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับ FC โกโรดิยานะครับเปิด อยู่อันดับที่หกของตารางนะครับเตะห้านัดมีเก้าแต้มนะครับส่วนทีมเยือนบาเต้บริตอฟนะครับปกติเป็นขาใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ เปิดหัวมาห้านัดนะครับเหมือนกันนะครับอยู่ที่สิบของตารางมีเจ็ดแต้มนะครับแต่ว่าแต้มห่างกันไปเยอะนะครับยังมีโอกาสแซงกันได้อยู่นะครับเพราะว่าช่วงเปิดฤดูกาลสี่นัดแรกไม่มีอะไรหรอกครับก็ช่วงการปรับตัวนะครับเข้าสู่ทีมเข้าสู่การแข่งขันให้มัน เรียกความฟิตของนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับสถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้ออกเสมอสามครั้งนะครับเจ้าบ้านเอาชนะได้สองครั้งทีมเยือนกดไปถึงห้าครั้งนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับโกโรดิยาเจ้าบ้านชนะสามแพ้สองนะครับบาเต้บริตอฟนะครับทีมเยือนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ไม่ต่างกันมากนะครับดูใกล้ๆเคียงกันนะครับ แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาบาเต้จะเป็นขาใหญ่ก็เหอะนะฮะในด้านความพร้อมของทีมนะครับวันนี้ full team นะครับบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรไม่มีนะครับพร้อมฟันแข้งแบบเต็มเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับช่วงหลังช่วงแรกฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นทีมเหมือนกับว่าไก่กาเหมือนกันนะครับจากลีกเบลารุสเนี่ย แต่ว่าช่วงสามนัดหลังเนี่ยโกยแต้มได้มากทีเดียวนะครับชนะรวดมาสามนัดติดนะครับทำให้ช่วงนี้เนี่ยดูฟอร์มดูดีเป็นพิเศษนะครับวันนี้เล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับงานในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามแพ้สองยิงได้หกเสียหกเป็นทีมที่เกมรุกทำประตูต่อเนื่องนะครับแต่เกมรับก็ดูแล้วมีช่องเจาะให้เสียประตูได้ง่ายเหมือนกันนะครับส่วนทีมเยือนนะครับวันนี้บาเต้บริตอฟนะครับชื่อคุ้นๆหู กับบรรดาขาฟุตบอลอยู่นะครับก็ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรป้าอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับบาเต้นะครับงานนอกงานในบ้านก่อนนะครับงานในบ้านเนี่ยบาเต้เป็นทีมที่เล่นได้แข็งแกร่งและก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นขาใหญ่ของลีกแต่ว่างานในบ้านเนี่ย ก็เป็นจุดเดียวที่ขายได้นะครับส่วนงานนอกบ้านก็เป็นจุดขายเหมือนกันนะครับขายขี้หน้านะครับ <laughs> ไม่ผีเข้าผีออกนะครับคาดหวังผลอะไรไม่ค่อยได้นะครับห้า ห้านัดนอกบ้านหลังสุดนะครับชนะสองแพ้สามนะครับยิงได้เจ็ดเสียเจ็ดนะครับก็เหมือนกันเลยคือเกมรุกเนี่ยทำประตูได้ต่อเนื่องแต่เกมรับก็เสียประตูง่ายครับดูทรงแล้วคู่นี้ค่อนข้างจะถ้าเทียบฟอร์มในปัจจุบันนะครับทีมหนึ่งก็เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับก็สามนัดติดเนี่ยชนะมารวดเลยอีกทีมหนึ่งเนี่ยเก่งแต่ในบ้านนอกบ้านก็ขึ้นขึ้นลงลงวันนี้เล่นเล่นเป็นทีมเยือนแม้ว่าจะเป็นขาใหญ่ก็เลยดูแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าฟอร์มมันค่อนข้างจะพอๆกันนะครับการลงทุนนะครับผมมองว่าคู่นี้กลายว่าเป็นบอลสูสีโอกาสแพ้ชนะเสมอเนี่ยเท่าๆกันนะครับใครจะมองต่างยังไงก็แล้วแต่ผมมองว่าเท่าๆกันเลยนะตอนนี้ผมไม่อยากถือหางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่า ใครจะชนะบาเต้แม้ว่าจะแบกเป็นฝ่ายต่อแต่ผมมองว่าชื่อชั้นดีกว่าก็จริงแต่งานเยือนยังไว้ใจไม่ค่อยได้โกโรดิยาดีมาสามนัดติดนัดนี้ไม่รู้ผีจะออกหรือเปล่าผมมองว่าคู่นี้ถ้าคุณจะลงทุนนะครับลงทุนที่สกอร์ เล่นสกอร์ดีกว่าสูงสักสองหรือ สองทับสองจุดห้า ก็ได้เมื่อกี้น้ำมันดำอยู่นะครับตอนนี้น้ำมันกลับมาแดงแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นขึ้นลงลง ก่อนหน้านี้ผมนั่งดูมาอยู่สักพักใหญ่นะครับสถิติคู่นี้ที่น่าสนใจนะครับสิบนัดที่เจอกันหลังสุดนะครับมีถึงแปดครั้งที่ยิงตั้งแต่สองลูกขึ้นไปนะครับพูดง่ายคือยิงไม่เกินสองมีแค่สองครั้งนะครับดูทรงแล้วคู่นี้เจอกันเนี่ยทำประตูกันค่อนข้างจะเยอะเพราะนั้นผมมองว่าไปสกอร์สูงดีกว่าน่าสนใจกว่านะครับก็ฝากไว้พิจารณาประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจนะกด subscribe กดกระดิ่งนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันนะครับขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ FC โกโรดิยากับบาเต้บริตอฟที่สกอร์สูง สองลูกเต็มหรือ สองทับสองจุดห้า อันไหนก็ได้เลือกเอาที่คุณชอบนะครับสกอร์ที่คาดผมคาดว่าคู่นี้ถ้าเสมอก็ สองสอง แต่ถ้าจบมีผลสกอร์ก็ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับวันต่อๆไปก็จะพยายามหามาทำให้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ